เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
วันนี้สมใจมากๆค่ะ
โอ้ย my god พี่น้องเด้อเยอะมากพี่น้อง กลุ่มแรก
ได้ยินแต่เสียง
โอ้ my god เธออย่าเดินเดียว โอ้เธอโอ้ยใจสั่นใจสั่นเยอะเยอะเยอะโอ้ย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 แล้วใสแบบ สวยมาก โอ้ย my god ดู so full อุ้ยเออเต็มถุง กับกำนันค่ะ ตอนนี้สองตะกร้า เดี๋ยวรอสองสาวลงมาเลย
เธอก็ใส่ในกระเป๋าฉันนี่
นี่ เห็ดมันปูค่ะ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ กับสามสาวฮาป่าแตก ฉันถ่ายให้เดี๋ยวฉันเอาไปใส่ โอ้ยเนี่ยมันชอบติดราวสะพาน ไม่ชอบราวสะพาน เดี๋ยวเอามุมนี้ส่งให้พิมพ์
อันนี้เป็นบ้านคนจะสวยแล้วนี่
แค่บ้านคนกับไอ้วิวสีเขียวๆ
คนเดียวลิ้นกับพันกัน เราไม่ตัดออกเลยนะฉันอ่ะ ฉันชอบความเป็นธรรมชาติ
พูดพูสีฟ้าสีท้องฟ้า สีบ้าน สี เนี่ยแหละวิวหลักล้านของฉันนะ <laughs> มันดูแล้วสบายตา
เนี่ยสวยเนาะ โล่งดีแบบ
แล้วป่าสวยมาก เธอเหมือนนก เอ้า ฉันกำลังจะบอกว่าเธอเหมือนนกอินทรีเปล่า <laughs> มอเตอร์ไซค์ทรัคลาสปิลนุช สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ ต่อค่ะ EP ที่ 4 วันพาทีมงานมาที่ป่าแสนวิวนะคะ เพราะว่ามันเดินง่ายค่ะ
เขา EP ที่ 4แล้วสิฉัน EP 1เหนื่อยยังไม่รู้เลย
<laughs> นุช
ฮะ
นี่ค่ะมาถึงจุดแรกของเราแล้วค่ะ เห็ดมันจะแบบสีน้ำตาลเธอนี่ 3-4 ดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ความมหัศจรรย์ของป่าแสนวิว เบิ้ง จะเป็นแบบนี้เลยทั้งป่าเห็ดอะ ค่ะสวยมาก ซึ่งวันจะพาน้องเดินไปถึงจุดที่วันยังไม่ได้เก็บคือลึกที่สุดในป่านี้ <laughs> บอกแต่ลึกเลยคือเราไม่ได้เดินลึกเด้อได้ยินเสียงรถอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนก็ติดตามชมชีวิตสาวไทยในสวีเดน by พิมพ์ชนกนะคะ แล้วก็ Isansweden ค่ะ น้องๆมาถึงป่าแสนวิวจุดเริ่มต้นนะคะ ได้กรีดกันละ
แห้งเก็บได้อยู่
แห้งก็เก็บแยกใส่ถุงเด้อเอาไปตาก
สวยมากค่ะทุกคนแต่ว่ามันก็จะแห้งหน่อยนะคะ หลายๆดอกมันแห้ง แต่ว่าที่อยากจะของเรานะคะมันแห้ง เขาจะต้องไม่ต้องไปตากเลย แห้งๆนะ อันนี้แห้งเก็บทองนะคะว่ามันแห้ง
นุชเวลาเธออ่านดูคลิปฉันเธออ่านทุกคอมเมนต์เนี่ย
ก็เลื่อนอ่านจน
เธอไม่พลาดสักจุดเลยนะเวลา
ฉันเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์
ฉันก็ดูอ่านคอมเมนต์พอจบคลิปฉันก็จบคอมเมนต์แต่ถ้าฉันอยู่บ้านนะแต่ปกติอะเวลาฉันดูคลิปเพื่อนฉันเปิดแล้วฉันทำงาน ฉันไม่เห็นคลิปหรอกฉันได้ยินทุกช็อตแต่ฉันไม่เห็น
ตรงนี้แห้งอยู่แต่วันตรงนี้
นั่นแหละเธอ
แห้งเกือบหมด
เห็นรอยขึ้นไหมข้างบนไหม โอเคค่ะตอนนี้ เราทำงานกันเป็นทีมนะคะวันนี้ คนนึงเก็บคนนึงตัดกันไปค่ะตอนนี้กำนันนะคะนั่งทำความสะอาดเห็ดให้เราอยู่
กำนันยอมแพ้นะคะวันนี้
เหมือนสามีพี่อะเธอ บางทีก็เกรงใจภรรยาไม่พูดอะไรพอ <laughs> ตัวบอกว่า
นี่ใส่ถุงมันแห้ง
เพื่อนฉันจะมาเธอจะไปด้วยไหมไปสนุกในป่าฉันว่าฉันเพียงพอแล้วนะ
ใช่ไหมฉันเพียงพอ
ที่ไปเดินป่าปีนี้เหมือนกับจะพูดว่ากูเหนื่อยแล้ว แต่ใช้คำพูดที่ดีมาก <laughs> พยายามเดินเข้ามาข้างในพิมพ์ ข้างในคืออะไรวะ ขวามือ มันโดนแดดค่ะทุกคนเริ่ม
โอ้ my god
เห็นแค่ไหนอ่ะ
เยอะมาก
จริงเหรอ
หรือใบไม้คะ
ใบไม้ จ้าพิมพ์ชนก ไอ้จักนุนนภากีดอะไรคะทุกคน
ฉันเห็นใบไม้
อุ้ยเธอมัน เท่าแฉล ดูดินี่แหละจุดของฉันที่ฉันว่าจุดสุดท้ายอุ้ยแล้วก็มีร่องรอยคนเก็บ
มีคนมาเก็บไปแล้ว
ให้เจ็บใจ
นู่นเหลือ3 ดอกตรงนู้น
นั่นแหละที่ฉันมองเห็นเมื่อกี้ปะ
เขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
ไปเก็บสิเธอ3 ดอกนั้น
โอ้ my god
ห่วย
เขามาเก็บเห็ดมาดามานาไปแล้ว อันนี้สวยอยู่ค่ะทุกคน3 ดอก งามอยู่อันนี้สดๆเลย
ปล่อยเธอไปค่ะเพราะมันรก ถุงเยอะเกิน เจอเห็ดดำก็เก็บเห็ดดำนะคะ ขอเคลียร์ถุงก่อนค่ะ รอบนี้มันจะไป ทำแหนมเห็ดให้กินค่ะทุกคนไม่ขายนะคะ ลูกเล็กอะ จอบเบิงเอาเด้อ นี่ค่ะทุกคนจริงเหรอ เห็ดป่าแสนวิวของเรานะคะซึ่งปีนี้มันออกน้อยค่ะ ฉันก็เจอแค่3ดอกแหละเธอ สงสัยป่านนี้จะได้เอาคลิปมารวมกัน เป็นหนึ่ง <laughs> ดูค่ะ เห็น เห็ดผึ้งค่ะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาแดงหรืออะไร โอ้ย ไม่รอดแล้วค่ะทุกคน
ไอเห็ดเหลืองๆเนี่ยมันจะโดนฉันกระทืบแม่งเลย ชอบบอกให้กูตกใจอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ไอเห็ดหรือไอฟูฟู
อุ้ยเห็ดพิษหลายแรงเลยเนี่ยนี่
เห็นไหมเดินไปตามทางแล้วจะเห็นเห็ดอยู่ทางซ้ายมือด้วย
เราจะเดินไปนะคะท่านพี่น้อง โฆษกประจำช่อง เห็ดแห่งสวีเดนนะคะ
กดถ่ายด้วยหรือเปล่านั่น บ้าๆบอๆแบบนั้นนะ
เสียงไม่มีนะคะ แบตก็หมด จะถ่ายหรือเปล่าวิดีโออ่ะ
ดอกสองดอกเราก็ต้องถ่ายแล้วแหละทีเนี้ย
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของป่าแสนวิวของพี่แล้วแหละ
ตอนนี้เอายาฆ่าแมงมา เอายาฆ่าเหามา
บอกให้ฉีดหน่อยเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
โอ้
ชอบกิน โอ้ยคุณรู้เจอเห็ดค่ะ โอ้มาดามบานา
เธอไม่ต้องห่วงฉันเดินไกลขนาดไหนก็ได้ยินเสียงอยู่
ฮะ ตอนนี้มาดามบานาเขากำลังเจอเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนกล้องไปให้ท่านผู้ชมดู ไม่ทันแล้ว โอเค
3ดอก
ตอนนี้มาดามบานากำลังนั่งเก็บก็ได้
โอเคเราเจอแบบกอใหญ่ๆสวยๆฟินๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ พาน้องเดินออกป่าแสนวิวนะคะ เดินอีกฟากหนึ่งที่วันเคยเดินไปแล้วค่ะ โอ้ยสวยมาก
หิวมากค่ะ
หิวเหรอเธอ
ผมแม่จะทำอันนี้ไว้ให้ค่ะ สเต็กลาซานญ่า
อ๋อนี่คือการแสดงใช่ไหม
ฟังฉันเรียกแบบนี้นะคะคุณนุช คุณไม่เข้าใจนะคะคุณนุช ฉันจะพาเธอไปเล่นลิเก
ฉันมี10ดอกอยู่สวยฟินมาก ถ้าใครอยากแจม
จะไปเล่นมาดามบานาถ่ายคลิปก้อนให้กัน มาทำอะไรกัน เราไม่ไหวแล้ว
<laughs>
เรา ตัดตัวอะไรกันเราเป็น มากค่ะ
อุ้ยสวยมากพี่น้อง นั่นแหละนุชเข้าไปเลย แต่ไม่เข้าลึก เธอจะเจอเห็ดมันปู เวลาขาออกเราออกทางซ้าย แต่ทางขวามีเห็ดนิดนึง สวยมากทุกคนเอ๋ย กลุ่มแบบเนี่ยค่ะ เห็ดในป่าแสนวิว มันจะเป็นป่าที่สมบูรณ์มากนะคะ เห็ดจะแบบดอกใหญ่สวยมาก โอ้ย สายชาร์จแบตค่ะทุกคน เวลาเดินป่านานๆก็ <laughs> ต้องชาร์จค่ะ วันก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกจากตรงนี้เราก็กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ มาใหม่กันจ้า มาเธอมี10ดอก เจอกลุ่มนี้ค่ะ ตามทางเดินออกนะคะทุกคน อะไรไอตัวบินเนี่ยเหรอ ฮะ แบ่งฉันหัวนำซิ ได้2ดอกค่ะ อีกดอกนึงคือย่อยสลาย เสียดายค่ะทุกคน เรามาเจอเห็ดดงเห็ดเหลืองที่มันชราภาพหมดแล้วค่ะ เป็นกิโลน่ะเธอเอ้ย เต็มตะกร้าน่ะนุชนี่แหละที่ฉันบอกว่าจุดเดียวเต็มตะกร้าสภาพมันจะเป็นแบบเนี้ย ได้ดิ ทุกคน สองสาวก็ม่วนกับเห็ดเน่านะคะ <laughs> คือมันแก่แล้วค่ะ เสียดายมาก เสียดายมากเสียงสองเลยอ่ะ ดูค่ะ
เห็ดก็เน่าคน
<laughs> คนก็แก่ โอ๊ย
เห็ดก็เน่าคนก็เน่านะคะทุกคน
เยอะมากส่วนข้างในฉันเคยเดินไปแล้วนะ แต่เดินไม่ไกล สวยมาก 3ดอกเธอ อ้าว มีดแดงแสลงใจฉันหาย
เอาตะกร้าหายแล้วป่ะ
โอ้ย มีดหมานฉันน่ะ
เดี๋ยวพ่อก็มาหาเจอปีหน้าเชื่อฉัน วันที่ผ่านมา
ทุกคนมีดแดงวันหายแล้ว
มีดแดงแสลงใจ
เธอมีเห็ดข้างหลังฉันอีกมาเก็บ ตอนนี้ก็จะเหลือโอ้ยมีดแดงสุดท้าย ปีนี้เขาขายแต่สีอื่นน่ะ ทีนี้มันจะมีมีด ที่ไม่มี <sighs> แปรงค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราก็หาเจอค่ะ เพราะว่าวันขี้เกียจเดิน <laughs> ขี้เกียจเดินย้อนกลับไปเอามีด
จะไปจุดตรงไหน
เนี่ยแต่ตรงที่ฉันเอาช็อกโกแลตให้เธออะใกล้ๆเนี่ย ฉันควรจะไปไหม
ไปปะ
เออฉันรอฉันเด้อ พี่น้องมาสินุชเอ้ยแม่ พิมพ์
อะไรคะคุณครู
มาเบิง ดอกแบบอลังการมาก
อู้
ดอกแบบ โอ้เธอ
อันนี้ดอกเห็ดหรือว่าดอกกับอะไรคะดอกดาวเรืองเหรอคะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี
โอ้มันพัน เธอเนี่ย้แหละใครอยากได้ทัดหูดูหน้าน้องสองคนโอ้กำลังกดกล้องกันใหญ่ มา
ดอกนี่นี่แม่
ฉันขอนะตรงนี้นะฉันจะเก็บ
ฉันขอทายด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
นะ ฉันจะเคลียร์พื้นที่ให้มา
ทำไมดอกมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะคะ
โอ้โหอย่างงาม อีกซิมีเพื่อนไหมอ่ะมันจะอยู่โดดเดี่ยวผู้น่ารักแบบนี้เหรอ
ไม่น่ารักเลยนะคุณครูว่าไหม5:30เนาะ
5:30
ขณะนี้เป็นเวลา
8 นาฬิกาติ้งตองติ้งตองติ้ง
นางยิ้มตรงเคารพธงชาติแล้วค่ะทุกคน
ตอง
ตีระดิดติดติดติด
<laughs> มาพร้อม ทั้งเสียงและสาว พิมพ์ชนกเริ่มเหนื่อยค่ะ อาการนางจะไม่เหมือนเดิมค่ะ
เราจะร้องเพลงให้กับต้นสนฟังนะคะ คนไทยคนไทยจะชวนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
นะคะ เพื่อนเก็บเห็ดนะคะนางร้องเพลงชาติ <laughs> โอ๊ย
ล้วน
นะคะ
รัก
นุชนภาเก็บเห็ดค่ะ
เกะ
ส่วนพิมพ์ชนกร้องเพลงชาติค่ะพี่ๆน้องๆ
แต่ที่นบไม่ขาด
6 โมงเย็นแล้วค่ะนางบอก เคารพธงชาติ
คุณภา เอาซ่อนมาเอาซีอิ๊ว
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน
อันนี้เป็นการเรียกพลังนะคะพี่น้อง
ใช่ถ้าเวลานุชกับพิมพ์ชนกเหนื่อยก็จะเป็นสภาพอย่างนี้แหละเด้อทุกคน
เรียกพลังนะคะ
ถ้าเราเริ่มอ่อนแรงแล้วเราก็จะเป็นสภาพแบบว่า หลอนนะคะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เมากัญชานะคะ
อะไรแล้วก็ได้เมาค่ะเราเอา
เราเอาความฮาความสนุก
แล้วก็ถ้าฉันเจออะไรเหลี่ยมที่มันไม่ใช่เฮ็ดแล้วมันขึ้นมาหลอกฉันนะคะที่จะกระทืบมันค่ะ มันชอบ
ข้างหลังค่ะ หลังชั้นหลังชั้น <laughs> เราออกจากป่าแสนวิวค่ะทุกคนได้
มีปลอกเก่า
ดูของปนุษดอกมันเริ่มเลย
เท่านี้แหละเนาะคนละครึ่งกิโลค่ะ
ใช่
คือมันมีรอยคนเก็บอยู่แล้ว
ปนุชอบของแบบว่าปนุเจอแต่ของใหญ่นะ
ส่วนของพิมพ์ชนก
นี่ฮะทุกคน
<laughs> แล้วก็ที่เราเก็บได้นะคะ ตอนนี้นะคะ หมดแรงสำหรับวันนี้ EP ที่ 4 สำหรับมาดามบ้านนาสวีเดน ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกชาติช่องนะคะ อย่าลืมดูชีวิตสาวไทย ในสวีเดน by พิมพ์ชนกแล้วก็ @Isansweden ของนุชด้วยนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่า มาไกล
พบกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงสวัสดีค่
โลกสดใส
สวัสดีค่ะบ๊าย
ะ
ชีวิตได้เรียนรู้
บาย
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน